ลางโบนัสหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยหมาจริงว่ะ เฮ้ยหมาจริงว่ะ โอ้โห โอ้โหไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำโอ้โหสุดยอด สุดยอดโอ้โห <laughs> โอ้ มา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 ถือว่าโชคอีโอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอดโอ้โหสิบสองครั้ง บิ๊กวินนะจ๊ะ โอ้โหแป๊บเดียวนะเฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวจริงๆ โห
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องบางอีกแล้วเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมากันในงบ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะเรท ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้น หนึ่งพัน บาท <laughs> เป็นไร โอเคมาเริ่มกันเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บังด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้จะมาพบกับฟาโรยาวๆเลยนะเห็นคนชอบมาเยอะนะ อือหือ มีคนมาเมนแรกเยอะอยู่โอ้โหจะโบนัสเลยปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นี่กำลัง พูดเลยมาโบนัสซะละอะไรอะ เออ มาก็ดีนะ <laughs> มาเลยก็ดีนะ เออ ยังไงสิยังไงยังไงสิฮุกฮุกเอ้ย <laughs> เอ้ย พูดไปเรื่อยเออปึ๊บปึ๊บแม่ลางโบนัสลางโบนัสหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยหมาจริงว่ะ เฮ้ยหมาจริงว่ะ โอ้เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อะไร โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my lord เฮ้ย โอ้ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไหลเป็นน้ำ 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 โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอ้โห เมื่อกี้กด โอ้โห นาทีเดียว อันนาทีเดียว อันมานะ เพิ่งเข้าเกมเลยนะ สดๆเลยนะ ไม่ได้เล่นก่อนนะ เฮ้ย ถามจริง โอ้โห ถามจริงนะคุณผู้ชม โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โห ก็มาดิฮุกฮุก โอ้ย งง งงเป็นไก่ตาแตกคุณผู้ชม <laughs> โอ้ มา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  ถือว่าโชคดี โอ้โห สุดยอด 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 โอ้โห สิบสองครั้ง สุดยอดมากคุณผู้ชม อืม มาเนอร์กันทีนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ ก็มาดิฮุกฮุก เอ๊ะ สุดจริงอ่ะ สุดจริงอ่ะ ฟาโรอ่ะ ถึงว่าต้องมาทุกวันน่ะ เฮ้ย ฟา ซอสโบนัส อืม นึกว่าโบนัสซ้อนโบนัส อืม เกือบแล้วโบนัสซ้อนโบนัส โอ้โห ยอด บิ๊กวินนะจ๊ะ โอ้โห แป๊บเดียวนะ เฮ้ย แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวจริงๆ โห โอ้ย มาแป๊บเดียวจริงๆว่ะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บังด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน มาแป๊บเดียวจริงๆ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีจ้า